สวัสด yeah. ีค <tampoco> ร <Christmas music Dragon> like ับ okay. น right. sure. right. <laughs> uh ี่ก็คือรายการเทวีข้อเกมเพื่อพีจครณานหัวข้อต่อที่แล้วด้วยนะครับมีปัญหานิดหน่อยในการลงนะฮะก็เพิ่มจัารลงเขาต้งเป็นเอพีจะยกเปนสองมันจะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเนเท่าตัวโอเคนะครับตอใครยสจริงนครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับอลันเรหมอนเดิมนะครับต่อจากที่ไม่ใช่ ต่อจากพาร์ทที่แล้วนะครับเนี่ยที่อลันนะครับความเดิมตอนที่แล้วตลอดอลันฝันว่าเขาได้เจอกับใครบางคนบล็อคนะครับแล้วเขาก็เพิ่งจะรู้โอมเป็นฝันร้ายเพราะเขาตื่นมาบนเรือที่กำลังจะส่งไปที่กำลังที่กำลังส่งเขาไปที่เมืองอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ อ o ่างไรวะไม่ทันอาร์ครับไปในหลังสภาอยอยาวไอ้แก่เ o รับสวัสดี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 หันไปยิงยิงเหรอเฮ้ยหันมาคุยกันก่อนเด้ยิงเฮ้ยไอ้แว่นมองมองนาหาเรื่อง เอาเชิดเอาดูเอาได้นี่ทาไมเห็นว่าเป็นคนแก่นะมีเรื่องไหมอู ones มันดีมากเลยใช่ไหมอลิซอะไรโอ้ยใครโทรมาวะเฮะ้ยงาเป็นไงแล้วอลันคูอ y อก็ตอนนี้ก เง่งเง่งนี่มึงอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้มึงอยู่ไหนทุกคนเดินหายกระทุกเลยไอ้บ้าเอ้ฉันยังไม่ทันจะขึ้นเกาะนั้นเหรอไงฉันไปนั่งกินกาแฟแถวๆนี้ก่อนก็แล้วกันไว้เจอกันอ๋อใช่เฮียแกนี่หน้าตาเป็นไงวะเออเฮียฉันก็ไม่รู้เลยนี่มึงไม่รู้ได้ไงเนี่ยเฮียมึงหน้าตาเป็นยไงยังไม่รู้เลยหรอโอเคได้เห็นคุณไม่ถามไม่อยากบอกบอกมาดู i you know he's going to be calling you every five minutes. Barry is Barry. I can always turn uh... off the phone. What did I tell you? Text message from Barry. Society, you too. Huh? Cat game. Alan, we're here. Come on, let's get back to the car. We need to stop at the local diner to get the cabin key uh, from the landlord, And uh, Mr. Carl Stucky. He's waiting for us. I'll go fill her up while you get the key. Uh, I'll pick you up in, uh, 15 minutes? Sure. I can't believe it. I got all your books. All your books. All your <coughs> the book when they <coughs> out <laughs> แล้ก็ต้องเดินห้องน่าครับบดฉี่ครับเจอคนปดตานาเดีครับเขากำลังบนอะไรก็อหาน้ครับและนี่ก็คือคุณยายที่กำลังทำอะไรกับสวิตไฟก็ไม่รู้ครับกำลรูดว่าสวิตไฟอะไรอะไรอะไร The waitress was giving me a headache. Over eager fans always. Hello? Mr. Stucky? Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake. Okay. I wish you a good stay in my cabin. I'll come by later to check how you've settled in. and Thanks. insist. to meet your wife. I insist. <Thanks. S 1> จูไปแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เราก็มาเจอคุณยายค,คนนึงนะฮะเล่ามาเลยคุณยายนะครับอ่าไม่เป็นไรครับเราเดินจากเขาไปครับโดยที่เขาทิ้งหน้าบัตรไว้ให้เรา I'll lucky this time, young man. You can hurt yourself in the dark. This really ought to be fixed, and then I must remind Sarah to change the lights at the station. It's been too long. Even that sounds better than you're singing. Are you all right? the Andersons. They're local musicians. We're waiting for Doctor Hartman. I'll pick them up. My Mr. Wade. the subject. เรียบร้อยฮะตรงนี้ก็เป็นฉากเหตุการณ์เราขึ้นรถนะครับข้ามนะครับตึ้งตึ้งดึงฟิ้งมาอยู่ที่บ้านบ้านบ้านพักที่เห็นว่าไดเวอร์ยูนะครับผมไม่รอครับไม่รอครับเราไม่รออะไรครับเราวิ่งนะฮะเราวิ่งนะฮะ เขาบอกว่าเขาโอเคครับแปลว่าเขาจะถือของคนเดียวไม่ให้เราช่วยนะครับอะไรเนี่ยเบิร์สเล็กอ๋อมันขานกอะไรก็ไม่รู้อร่อยมั้ยดูเหมือนขานกจะอร่อยอย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับเนี่ยนี่ครับนี่คือประตูครับเออไม่ต้องบอกคนดูก็คงอยากจะบอกมึงไม่บอกกูกูก็รู้ครับเราเราให้ไขกุญแจครับเหมือนประตูกับครับสะดอดก้อนครับ เฮ้ยมึงถือไฟฉายด้วยวะครับผมมันก็เดินหาเดินหาอะไรสักอย่างหนึ่งโดยที่เขาบอกว่า g e t the power on ครับจุดเปิดไฟอะฮะเราต้องหาที่เปิดไฟให้ได้ก่อนก่อนอื่นนะครับเราจะต้องไปที่ที่ไหนวะอ๋อมิชั่นมันยังไม่บอกเลยนะครับอ่านไม่ออกครับช่างมันเถอะ เฮ้ยจะให้ทำอะไรก็บอกสักทีได้ฮะฮะจะให้กูทำอะไรใจเย็นนะครับท่านผู้ชมโอ้ผมจะกระติกน้ำครับรู้สึกว่าถ้าเก็บได้100ขวดเนี่ยเหมือนว่าเลือดเราจะเยอะขึ้นนะครับผมออกมาข้างนอกไม่ใช่แล้วผิดทางผิดทางกลับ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 ฟีลวะฟีลวะครับกลับมาในบ้านอีกครั้งนะครับกับอลันเวกบอกไปแล้วนี่ว่าครับผมตอนนี้เขาก็จะให้เราวิ่งไปที่อ่อ อะไรวะโรงปั่นไฟครับไอ้กระท่อมทหานี่เรียกโรงได้ด้วยเหรอครับเข้าไปก่อนเกี่ยวเรื่องปั่นไฟตอนนี้นะครับสตาร์ทสตาร์ทแหลมเลยแหลมเบยนะครับไฟติดแววเยอะอะไรอะไรอะไร Okay Okay เรื่อง s ชูต t i n g ฟิ้งสคริปต์ฉากครับถ้าใครอยากดูฉากพวกนี้นี่ก็ไปดูเทลเกมเพย์ตัวเต็มได้นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยครับแหลกนะฮะคอมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแหลมเบย์เนาะ,ะลุบเข้าบ้านแล้วประตูหลังบ้านเปิดอ,อยู่อเล็กซ์ที่รักอยู่ไหนอยู่ไหนอะ Well, hello oh, there. โอ้ e หจะซ่อมกันสักทีไม่หรอน้องไม่ใช่นะครับคำพูดติดเลยครับทุกผู้ชมอย่าจำครับวิ่งนี่คือห้องของเราครับผม Surprise Surprise ครับไม่เอาครับสคริปต์ s u r p พ i s e คุณสคริปต์ครับเกิดอะไรขึ้นที่บ้านมีนกเต็มเลยครับอลิสตะโกนร้องขอความช่วยเหลือโอ้ดูไหมครับจะสู้นกยังไงสู้ด้วยไฟฉายครับนั่นแหละ โอ้ไม่อย่าตามฉันไอ้นกพวกนี้มันไม่เลิกลาครับเข้าไปในบ้านครับท่านผู้ชม,มอล,ลิซอล,ลิซอะไรกันสะพานไอ,ลลอ้ไม่ใช่ระเบียงหักนะฮะอลิสเฮ้ยไม่ปึ๊บสคลิปครับสคลิปครับ

วิ่งวิ่งได้แค่นี้เหรอวะฮัลโหลโอ้แสงสว่างแสงตาสมัดเลยเอะ่ะสกิปครับโอ้พักเนี่ยแป๊บหนึ่งหายเหนื่อยแล้ววิ่งวิ่งครับวิ่งไม่ได้หรอกครับถ้าเราไม่วิ่งเนี่ยมันจะช้านะครับแต่ผมรีบมากตอนนี้ก็เลยต้องวิ่งใครครับเนี่ย คุณคุณเดี๋ยวสิคุณครับคุณเขาหายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับคุณเคยเจอพลังงานบางอย่างไหมฮะนี่แหละครับคือพลังงานบางอย่างครับนี่ถ้าคุณไม่เคยเจอนะครับคนอวดผีคืนนี้ถ้าผมพูดอย่างนี้หลายคนอาจจะเดาได้นี่มันแค่การพูดแล้ต้องทำารบ้านบุญครับเหนื่อยแล้วไม่ไหวฮึปวิ่งต่อครับ ครับผมวิ่งมาเจอเออ่หมวกกันน็อกครับไม่เป็นไรครับกูไม่สนกูจะเข้าว่ะปึ๊บปั๊บอ้าวลงมาแล้วครับวิ่งไปตามทางนะครับซึ่งอาจจะหลงหน่อยเพราะว่ามือใหม่เจอคนครับ Hey you ้ยยู there's been an accident I need help ช่วยผมหน่อยได้ไหม ผมอะสัตว์จะอดแนตกี้นะครับเสื้อเชิสวยดีครับดวด้วยฮ้สิปเลยมันพูดอะไรก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชมครับผมโง่มากเลยนะเนี่ยโ่ไม่ไม่ นั่นเปี่ยนิ่นั่นเป็นแสงสว่างนั่นเป็ความมืดแน่นอนครับท่านผู้ชมความมืดยองอยู่ตรงข้ามกับแสงสว่างตกใจหมดเลยครับเราจะกระโดดทไมอ่าขออความโทขอความช่วยเหลือครับ ใ่ครับสายโทรศัพท์ถูกตัดครับเก็บของก่อนควมือเข้าับโเคครับมาแล้วม I'd never fired a gun outside Black a shooting range, and now I just kill someone, or something. There were no oh, bodies. They just disappeared. If I was dreaming, it felt real enough to make me sick. The dark forest was the Two last place the I wanted to go, but I had no choice. I had to get to the gas station. Oh It's rabbit season. Dead. ผมแล้วก็มาเปิดอันนี้ดูครับมีอะไรอัพบั๊หยิบให้หมดวิงว่งวิงว่ง run ครับอลิซไม่นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ป่าเนาะป่าเนาะวิงว่งครับวิง่งวิ่งครับวิ่งไปไม่ต้องสนโลกครับ อย่าไปหยุดครับไม่ว่าจะเจออะไรยิงได้ครับแต่อย่าหยุดให้มันทางเราต้องไปทางโน้นนะต้องนี้เห็นตัวเนี่ยผมรู้สึกเจ็บคอมากเลยครับคอตามตรงกับตอนนี้ผมเป็นไข้เลยนะอวิ่งมาแล้วเออตรงนี้ก็เฮ้ยอ๋อข้าทางอะไรอ่ะอะไรอ่ะท่านผู้ชมเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ คุณผู้ชมผมว่าคุณเห็นแน่นอนนะครับกกเจอทานเ<ส><น>จอกระสุนแตกระสุนเต็มแล้วครับวินกวกิ่วิ่ต่อไปคนระับมไงอะไรว้มุมไม่ดีเลยโอ้แย่แล้ว ใช่ไหมแหมฝีมือการแม่นปืนของผมนี่มันช่างเทพจริงๆเลยนะครับนี่ครับกลัวใช่ไหมไม่เป็นไรนะครับถึงจะกลัวแค่ไหนเราก็ต้องสู้ครับเพื่านผู้ชมครับวิ่งต่อไปครับสู้ต่อไปอลันเวฟครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงสะพานบันไดที่หักจริงๆถ้าเกิดมันไม่หักนี่เราจะไวกว่านี้ครับเราจะขึ้นไปถึงยอดได้ละอ่าครับไม่เป็นไรฮะ นี่เรามีวิธีครับก่อนอื่นเราก็ต้องหยิบของครับต้องวิ่งไปตามจุดที่มันบอกก็คือตรงนี้ครับตึ๊บ There power was no แต่มันเปิดไม่ได้ครับมันไม่มีไฟเข้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปตรงตรงไหนวะตรงนั้นครับวิ่งผมจำไม่ผิดนะมันจะต้องอยู่แถวๆนี้แหละนี่ไงครับไอ้เครื่องปั่นไฟโอ้ เขามีคนคุมเหมือนกันโดนอะไรวะาขวาหรอาขวาหรอเก่งหรอไม่ยอมแล้วเก่งเดี๋ยวครับทักแม็กซ์ก่อนใหญ่อะไรเยอะปลาอะไรนี่หรอเขงเป็นแชมป์พุ่งหลาวหรอครับเรียบร้อยครับถ้ามันเก่งกว่าผมก็ว่าไปอย่างนะครับ ตตาาเรียบร,ร้อยครับเราไปเอาเลือดกันหน่อยปีชปึ้ปงเรียบร้อยครับไฟติดแล้วทีนี้เราก็วิ่งมาเปิดไฟกระพรอนะครับเฮ้ยนี่มันประตูฉันเจอนิยายของฉันแล้วนี่มันปืนลูกซองนีถ่ถ้าเกิดผมไม่เข้ามาเนี่ยไม่ได้นะต้องวิ่งมีสองนัดด้วยมีลูกซองอยู่สองนัดสักด,ด้วยะสุดยอดเลย มีใครคออะไรก็ไม่รู้ครับไม่ทราบครับแต่ถ้าเราอยู่ตรงแสงสมองก,ก็ปลอดภัยได้เื่อเื่อเื่อยใช่เลยเอาเอาเอเด<อ>ียวทางไหนทางนี้ครับต้องขึ้นบันไดตอนแรกก็ว่าจะไม่นะครับแต่ตอนนี้ใจมันรัครับไม่ใช่แล้วไม่เกี่ยวนะปีนขึ้นไปนะครับออ เราก็จะมาถึงสะพานไม้ที่กําลังอที่กําลังอนะครับเรียบร้อยครับขึ้นได้แล้วทีนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรฮะวิ่งต่อไปครับตรงที่ตรงตัดตรงไหนมีแสงย่อมไม่มีความมืดตรงไหนมีความมืดย่อมไม่มีแสงครับตรงไหนมีแสงก็ย่อมมีเงาเช่นกันครับนั่นมันนิยายของผมนี่นะไม่ได้นะมันจะไปตกอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร หยิบขึ้นมาครับแล้ววิ่งต่อน,นั่นไงครับนั่นคือปั๊มที่เราจะต้องไปให้ถึงนะซึ่งจะ,ะจะต้องมาติดตามนะพูดอะไรวะเขาบอกว่าโฮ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 ครับเขาพูดถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะข้างหลังผมแลนะม,มาแล้วนเะี่ย ม,มีสองตัวครับมีหลอยหลังด้วยครับผมผมดูบอกท่านผู้ชมถ้ากดคิวนะฮะถ้ากดปุ่มตัวคิวจะเป็นการเพิ่มแบตเตอรี่ครับจะเป็นการชาร์จให้ไฟฉายเร็วฟีเลย์ไวขึ้นแต่ข้อเสียก็คือจะเปลือง่านนะฮะมันจะเสียทานผมเปลี่ยน่านใหม่ครับไม่ได้ใช้่านชาร์จเกี่ยวเนี่ย ตึงเลยผมคงต้องสู้ครับท่านผู้ชมไม่สู้ไม่ได้แล้วนี่เนี่ยเอาออกครับไม่ได้ครับนี่เรามันถูกทางแล้วใช่ไหมใช่ครับเรามันถูกทางครับยาบินเขาแสงได้แล้วก็กระดดเข้าเลยนั่นแหละมันก็ไม่ตามมาครับมันเข้าไม่ได้ตายนะครับ ตอนนี้เราอยู่เราต้องวิ่งไปทางนู้นครับตรงที่มีรถอเอ๋ตรงนี้ถูกต้องครับโอ้ไม่ไม่ครับไม่ถูกต้อง พวกนี้มันจะตามฆ่าเราทำไมไปทำอะไรให้เมื่อฆ่าไปทำไมเน,นี่ยไม่นะอาจจะรอดแล้วครับอาจจะเก็บของกันครับแล้วรอมันดูประตูเปิดประตูเปิดแล้วก็วิ่งครับ ิเอาแหลกแล้วแหลกแล้วครับคอมเปิดนานแล้วตอนนี้แหลกแล้วครับจบแคสตังนี้จบผมก็ปิดคอมนั่นแหะนี่มันกระสุนปืนเก็บครับโอ้หมอกมาตัวใหญ่ครับเป็นตัวที่มันตามค่าเราตอนแรก มาดครับลัจะรอดไปจากที่นี้ได้หรือไม่เกมนี้ต้องใช้สายฟนาบเกมเ็เป้าเลยนะะทำไมเล่นเป็นเกมเเป้าเลยย เฮ้ยตอนนี้แหลกมากเลยครับผู้ชมแหลกเกินบรรยายครับไม่ทราบด้วยเหป็นอะไรเหตนกันจะต้องรีบค่ายส่วนใหญ่จะต้องรีบค่ายวายอะไรมากมายผมฉันเห็นนะว่าแกอยู่แถวนี้เฮะฉันเห็นนะฉันเห็น ทางปืนลั่นครับพอดีนี่แหละ,ะมันหนีครับท่านผู้ชม <laughs> Stucky's body vanished, <laughs> leaving behind only a <laughs> lifetime of nightmares <laughs> <my laughs> to come, assuming I'd reach the last <laughs> of the gas station live. <laughs> I recognized the parade float I'd seen in Bright Falls when I first arrived with Alice. After the insanity I'd just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting. สุดย้ายแล้วมั i ย e ายม e ผมรอดแล้วงานนี้รอดแล้วครับเกิ e อะ d รขึ้นทีวีตู้เปิดเองแถวบ้านผมเรียกผีร้องครับแถวบ้านพวกผมก็คงจะเป็นเช่นนั้นอ้าพัดลมก่อนอะไรไฟอัโฟนครับคุยโทรศัพท์โทรหาตำรวจโทรหาตำรวจนะครับตอนนี้เดี๋ยวตำรวจจะมา ปิงเอาละครับตอนนี้ตำรวจมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็ขอจบไปก่อนนะครับกับอารันเวก TCGTV หรือเทคนิคข้อเกมเมอร์ทีวีนะครับไว้พบกันพาร์ทหน้าครับเจอกับผมคนเดิมแน่นอนครับกับโปรเจกต์เดิมอารันเวกครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ